เป็นคนที่ทำให้ผมได้เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นะครับผม แล้วก็จริงๆแล้ว แม่ผมเป็นคนที่อาจจะไม่ได้สวยมากเท่าไหร่ แต่ผมก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่สวยสุดของผม นะเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าจะมองกี่ทีก็ไม่เบื่อ ไม่ว่าจะ มองทางซ้ายนะครับ เห็นเหลี่ยมฟันฝั่งนี้ เห็นติ่งหูฝั่งไหนนะครับ ก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ สวยมากนะครับ แล้วก็ เวลาเขาโกรธพ่อหรือว่างอนลูกๆอะไรเงี้ยเขาจะมีเสน่ห์มากนะครับ เหมือนกับเพลงเพลงนี้เลยครับผมคนมีเสน่ห์ครับ เฮ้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  เฮ้ ได้ดิ เฮ้เธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้เงยงามคำดำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนแบบนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับทำท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ ถ้าเอาเธอมาแยกมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ขอเสียงคนมีเสน่ห์หน่อยได้ไหมครับผม เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เถิดนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มที่โดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ ว่าพอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจ ริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิงยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ คนอะไรมันทำไมดำดำมันทำไมแดงแดงมันทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแดงแดงทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแดงแดงทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไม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  แล้วทำไมแล้วทำไมพอดูรวมๆแล้ว ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิงยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ขอบคุณครับ คนมีเสน่ห์ของผมครับ เขาบอกว่าศิลปินก็จะเหมือนกับแฟนคลับนะครับ ศิลปินมีเสน่ห์ แฟนคลับก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับผม ถามว่าเสน่ห์แต่ละคนเป็นยังไงครับ อันนี้ตอบยาวนะฮะ ก็แต่ละคนก็จะมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนมีเสน่ห์ที่การรีโพสต์นะครับ บางคน บางคนมีเสน่ห์ที่ การเขียนเรียงความนะครับผม เวลาโพสต์ชื่นชมศิลปินนะครับ บางครั้งเราอ่านแล้วก็น้ำตาซึมเหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เขาพรั่งพรูออกมานั้นมันน่าชื่นใจจริง บางคนมีเสน่ห์ที่การถ่ายรูปนะครับผมในการเดินทางไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีการถ่ายรูปบัฟกันนะว่าของเราสวยนะ ของเราก็สวยเหมือนกันนะครับผม เสน่ห์ของศิลปิน <laughs> ถามว่าทุกคนชื่นชอบผมที่ไหน จริงๆแล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากไปกว่าหน้าตานะครับ นะครับ อันนี้คือสิ่งแรกเลยที่ผมอยากให้ทุกคนได้มองท้ายๆครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้มองอันแรกคือเรื่องของคุณความดีนะครับ ที่เรา ชูนมอยู่ด้วยกันพ่อหัวเราะอะไรครับ ดีใช่ป่ะ อันนี้คือพูดถึงเรื่องจริงไง อันนี้คือสิ่งที่มันอยู่ด้วยกันนานๆ คือเรื่องของการที่เราแบบ เออ ศิลปินที่เรารักคือ คือคนดีนะ คือคนที่แบบ น่าชื่นชมนะครับผม แล้วก็เป็นที่รักของหลายๆคน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้คนมองมากกว่าเรื่องอื่นนะครับผม ก็ดีใจที่ทุกคนก็เห็น เห็นสิ่งนั้น แม้ว่าจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นก็ตามนะครับ แต่ว่าทุกคนก็ยังแบบมองให้ลึกข้างในผม ภายนอกผมอาจจะดูเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ก้าวร้าว อันนี้แม่พูดนะครับ ผมไม่ได้พูด อาจจะดูก้าวร้าวไปบ้าง อาจจะดูแบบซนๆไปบ้าง ดื้อๆไปบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้ว อยากให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่ทำไปคือการ entertain นะครับผม ให้ทุกคนได้มีความสุขกันในแต่ละวัน อยากให้มีสีสันครับ อยากให้ความดันขึ้นลงเป็นธรรมชาตินะครับผม บางทีชีวิตมันเรียบง่ายไป เจอกันยิ้มให้กันจับมือกันมันง่ายไปครับผม อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า เฮ้ย รีบไปดูก่อน โอเค อุ้ยโอเค อันนี้คือสิ่งที่ อยากให้ทุกคนได้ คือมันคือสีสันของชีวิตนึกออกปะ ถ้าแบบ คือรู้อยู่แล้วว่า ยังไงน้องก็มีความสุขวันนี้ยังก็ยิ้มก็จับมืออยู่แล้วให้ถ่ายรูปอยู่แล้ว มันไม่สนุกที่รักนะครับ มันต้องมีสีสันในชีวิตนะครับ ก็จริงๆผมก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะ ก็ขอบคุณที่รักผมที่เป็นแบบนี้นะฮะ เพลงต่อไปนี้ก็เป็นเพลงที่พูดถึงความรักเหมือนกัน เป็นเพลงที่